ครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ติดตามมาตั้งแต่ อี พี หนึ่ง จนวันนี้เป็น Final อี พี ถึงเวลาที่เราจะต้องส่งทุกตัวละครกลับไปยังโลกของพวกเขาแล้ว เชิญครับ
ครับผม อุ้ย จันหน้าไม่มีแล้วนะ ครับก็เอ่อ ขอ ขอบคุณทีมงานก่อนแล้วกันครับ ขอขอบคุณทีมงานที่ผลิตเรื่อง High School Frenemy ขึ้นมานะครับ ขอบคุณทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี ขอบคุณ วาร์ เอ็ม ยู ขอบคุณนักเล่าเรื่อง รวมไปถึงซีนแอคชั่นดีๆ ที่ พวกเราแบบว่าได้ซ้อมกันมา ขอบคุณทีมพันนาลิธิไกรนะครับ ที่ ทุ่มเทฝึกซ้อมให้พวกเรามาตลอดครับ แล้วก็ ที่สำคัญนะครับ ขาดไม่ได้ก็คือขอขอบคุณทุกๆคน คนดูทุกๆคนที่อยู่ที่นี้หรือว่าไม่ได้อยู่ที่นี้ก็ตามนะครับ ขอบคุณทุกแรง support ทุกความรักที่ มอบให้พวกเราตัวละครทุกคนรวมไปถึงนักแสดงทุกคนนะครับ ก็ ครับดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสมาเล่นเรื่องนี้ ได้มีโอกาสที่จะมา รู้จักกับทุกคนนะครับ ขอบคุณที่ เสียสละค่ารถเสียสละเวลาเสียสละอินเทอร์เน็ตมาปั่นเทรนให้พวกเรานะครับ พวกเราก็ ดีใจแล้วก็ ซาบซึ้งมากๆครับผมขอบคุณมากๆครับ
Nani ครับเชิญครับ
เอาจริงๆอะผมอะตื้นตันมากตั้งแต่ตั้งแต่ดูอยู่ข้างบนละเพราะว่า อยู่ที่นี่ ที่อยากพูดก่อนยังไม่อยากร้องแป๊บนึงอะ คือแบบอยากขอบคุณทุกคนจริงๆเพราะว่าแบบมัน ดูดิแบบเอาจริงๆแบบดูดิแบบ ผมมี final อี พี ได้มาดูกับทุกคนก็เพราะทุกคนช่วยกันอะไรเงี้ยครับก็ ผมผมไม่คิดเลยว่าผมจะมีหรือว่าแฟนคอนอะไรเงี้ยแบบ ต้องขอบคุณพี่ถาที่ให้โอกาสขอบคุณที่พี่จิบเอ็มขอบคุณทุกคน ก็ขอบคุณทีมงานพี่ฝนพี่ที่แบบขัดเกลาพวกเราขอบคุณพี่ทุกคนขอบคุณแฟนคลับ ขอบคุณทุกคนแบบ ทำให้ผมมีวันนี้จริงๆขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆแบบแล้วพวกผมก็ขอบคุณเพื่อนๆที่แบบช่วยแบบสนับสนุนเรื่องให้แบบไปให้ถึง แบบแค่นี้มันก็ดีมากแล้วแบบดีมากเลยจริงๆผมดีใจมากๆขอ ขอบคุณแฟนๆทุกคนครับแบบคนที่มาแล้วก็ไม่ได้มาแบบผมขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ
โอ้ สกาย เพื่อนรักคุณร้องไห้คุณปลอบเขาหน่อยสิ
มีทิชชู่ไหมครับ เก่งมากเก่งมากเก่งมากเพื่อน
ก็ขอบคุณสกายด้วย
ครับขอบคุณ Nani เช่นกันครับขอบคุณที่
ช่วยเหลือทุกอย่าง
ได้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 มาเจอกันแล้วก็เป็น partner ครับ
เหมือนผมคุยกับสกายตั้งแต่วันแรก
ครึ่งชั่วโมงได้ไหม
โอ้โหคุยกับสกายตั้งแต่วันแรกแบบพวกเราแบบคือเอาง่ายๆคือเพอเจอร์วาดฝันไว้เยอะมากอะแบบมันมันเกินฝันพวกเราไปมากแบบดีใจจริงๆแบบไม่คิดว่าจะมีภาพนี้แบบในใน moment ของตัวเองจริงๆอะไรเงี้ยแบบขอบคุณที่มาเก็บบรรยากาศความทรงจำนี้แบบไปด้วยกันอะไรเงี้ยผมว่าถึงแม้มันจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆแต่ความทรงจำมันจะอยู่ยาวไปแน่นอนครับขอบคุณมาก
ครับ ใช่จริงๆเคยพูดเล่นๆกับนานี้แบบ ระหว่างทางระหว่างคิวเงี้ยแบบถ่ายเสร็จแล้วก็กลับบ้านด้วยกันใช่ไหมมันรถตู้กองไปส่งแล้วก็แบบคุยกันเล่นๆว่าแบบ
ไม่เหมือนเขาพิราบอันนี้พิราบเขาไม่ใช่พิราบ
คือมันเหนื่อยมากๆแล้วก็แบบคุยคุยกันเล่นๆโอ๊ย นิดนึงเว้ยเพื่อน เดี๋ยวจบเรื่องนี้เดี๋ยวเซนชินแม่งก็ดังแล้วเว้ย คุยกันขำๆแบบตลกตลกแบบ cheer up กันให้หายเหนื่อย ใช่ครับก็ดีใจที่แบบมีวันนี้ที่ได้มา ที่ได้มาพบเจอกับทุกคนครับผมครับแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาเจอนานี้ครับเป็น partner ที่ดีแล้วก็ อย่างที่ทุกคนรู้ว่าแบบนานี้แบบว่าเป็นคนที่จริงใจแล้วก็แบบไม่ไม่เคยคิดร้ายกับใคร ไม่ไม่เล่นนะ อะไรไม่เล่นครับครับผม อ่ะโอเคประประมาณนี้ประมาณนี้
ครับผมอ่ะปรบมือให้สกายกับนานิด้วย ที่คุณบอกคุยกันในรถว่าเอ้ยเดี๋ยววันหนึ่งแบบเซนชินก็ดังแล้วผมบอกเลยเซนชินตอนนี้ mass มากครับ คุณได้คุณคิดว่าเรื่องเนี้ย คุณทำแฟนคลับฮอปไปกี่รอบ กี่รอบฮะ สิบล้านรอบไปเลยนะครับผมแล้วชอบไหม รักไหม เยี่ยมมากครับยังไงขอบคุณทุกคนจริงๆที่รักทุกตัวละครนะครับและทั้งหมดนี้นะครับคือ High School Frenemy นะครับ Final อี พี Fan Meeting ขอบคุณมากนะครับไม่เป็นไรใครคิดถึงนะฮะก็สามารถรับชมย้อนหลังได้นะผ่านทางวิวเช่นกันนะครับแล้วก็ภาพบรรยากาศในวันนี้ก็ทางโซเชียลมีเดียนะ High School Frenemy Final อี พี ด้วยนะครับผมยังไงวันนี้หมดเวลาของพวกเราทั้งหมดแล้วเดี๋ยวเจอกันในช่วง Benefit นะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
อยากถ่ายรูปรวมได้ไหม อยากโทรศัพท์ตัวเองด้วยไหม
ได้เลยได้เลยได้สิ
ขออนุญาตได้ไหมครับ
นะครับโอ้ ก็แฟนคลับบอกแท็กให้ครบทุกคนนะฮะ อ่ามาทุกคนข้างหลังชูมือชูไม้นะครับเห็นไหมเอ่ย ทำไมเอียงอ่ะ
วิดีโอวิดีโอครับ
อ๋อวิดีโอวิดีโอนะครับ
วิดีโอครับ
ไป
หนึ่งสองสาม
เย้
ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
ทุกคนครับเมื่อกี้ Nani มากระซิบกับเคนเขาบอกว่าอยากได้รูปคู่กับสกายกับทุกคนหน่อย
อ๋อ Nani บอกอยากได้คู่ อยากได้รูปคู่กับสกายได้ไหมฮะ อ่ะไม่เอางี้เดี๋ยวให้รูปคู่ก่อนรูปหนึ่งอ่ะไปสกายกับ Nani ไปนะไปไปนะนะอ่ะคู่กันคู่กันก่อนนะทุกคนนะอ่ะใครถ่ายให้อ่ะเคนถ่ายให้อ่ะเคนถ่ายให้ฉันชิมหน่อยอ่ะ
เดี๋ยวว่าจะเอารูปคู่กันทำไมต้องมาขออ่ะ เออปกติก็ถ่ายด้วยกันเยอะอยู่แล้ว
เออ เฮ้ยทำเหมือนในเรื่องดิแซวแซวเขาดิแซวเขาดิ
โอ้โห มิมิตรภาพเร็วมิตรภาพเร็ว
หนึ่ง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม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 
อุ้ยชนหมัดด้วย
ขออีกเอาอีกอันหนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงนะ หนึ่งสองสาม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 
เออเปลี่ยนจากชนหมัดเป็นชนแก้มได้ไหมครับ
ไม่ได้ มันไม่ใช่ซีรีส์วายทุกคน เป็นซีรีส์มิตรภาพ นะครับ อ่า มิตรภาพอันนี้มิตรภาพแบบรวมๆนะอ่า มิตรภาพแบบแก๊ง มิตรภาพเป็นคู่ก็มีเป็นแก๊งก็มีเป็นมิตรภาพแหละซีรีส์เรื่องนี้มิตรภาพเต็มๆอืม
แบบใด
มิตรภาพแบบไหนนะครับมิตรภาพก็เป็นแค่ชื่อถนนนะฮะ โอเค สะใจคุณเอ่อเซนคุณชินยังฮะ
เกือบเกือบพึงพอใจ เดี๋ยว benefit ก่อนแล้วเดี๋ยวจะพอใจ
เอาโอเคอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวให้นักแสดงมาซับหน้าซับตานะครับปรบมือให้กับทุกท่านบนเวทีอีกสักครั้งหนึ่งครับ โอ้ อืม โอเคนะครับขอบคุณนักแสดงทุกคนนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ครับผม อะไรนะไปซับหน้านะเดี๋ยวเจอกันช่วง benefit นะครับผมโอเคเนาะขอบคุณครับปรบมือ นะครับผมเข้าใจว่า moment นี้มันพิเศษสำหรับพวกเขามากๆจริงๆนะครับ นะฝากไว้ด้วยนะครับ